เอาจริงป่ะ ถูกจริตมากๆ แล้วจริงๆว่าที่ร้านมันดังเพราะจริงๆว่ามันถูกจริตสาวๆเยอะมากๆนะคะ แล้วเคาน์เตอร์ตรงพื้นพื้นก็ตกแต่งแบบเต็มที่เลยทุกคน ขอ iPhone สิบเจ็ด Pro Max สีส้ม Cosmic สิบสองเทราไบต์หน่อยค่ะ คาเฟ่ที่จิพาทุกคนมาในวันนี้นะคะ เป็นการ collab กันระหว่างคาเฟ่ Who's Place X กับศิลปิน เอส เอส เค ที เอ็ม เอ็ม อี อี นะคะ ในธีม Welcome to my cozy house นะคะ จัดตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คาเฟ่ Who's Place ซอยสุขุมวิท หกสิบ นั่นเองค่ะ นิทรรศการนะคะก็จะมีการตกแต่งธีมดัชชุนนะคะ ที่จัดแสดงรอบๆร้านเลยไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่พื้นกรอบรูปต่างๆนะคะ หรือว่ากระจกที่แบบหันไปทางไหนก็จะเจองานของศิลปินที่เป็นรูปดัชชุนหมดเลยนะคะ รวมถึงเมนูอาหารเครื่องดื่มและขนมที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับธีมนี้นะคะ เช่น The โอ จี Hot Dog Caramel Pudding และ Dachshund Chocolate Cake นั่นเอง แล้วก็จะมีของมาขายด้วยนะคะ เป็น Pop Up Store ดีไซน์โดย เอส เอส เค ที เอ็ม เอ็ม อี อี ที่มีเฉพาะในช่วงกิจกรรมนี้เท่านั้นนะ นอกจากนี้นะคะยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะมากที่สำคัญที่นี่เป็น Pet Friendly นะคะคาเฟ่ Who's Place นะคะ เป็น Pet Friendly สามารถพาน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆมาก็ได้นะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะจ๊ะ